โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grand Theft Auto V นะครับผมนั่นก็คือเกม GTA V นั่นแหละ ในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิว mod รถอีกเช่นเคยนะเป็น mod รถที่ แย่แบบว่าอะไรอ่ะแบบเป็นคนชอบเยอะอะนะ mod ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แลมโบนะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่แลมโบนะเป็นรถที่แบบทั้งแรงแล้วก็ใครหลายๆคนก็ชอบนั้นนะครับนั่นก็เอาเอาเอา และรถคันนั้นมันก็คือเจ้านี่เลย r สามสี่ นะผมเรียกชื่อเต็มอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกอย่างนี้ว่า r สามสิบสี่ นะ ทรงรถมันก็จะประมาณนี้เลยนะผมเดี๋ยวจะจะรีวิวรถให้ดูนี่ไง สีเทาแบบ เทาเทาด้านหรือเงาเงาเออเทาสีเงาเออไม่ใช่เงาด้าน เป็นเทาเงานะครับนี่สีโครเมียม ไม่ใช่สีโครเมียมสีเขาเรียกว่าสีอะไรวะสีบรอนซ์เนอะสีบรอนซ์ แหมโคตรสวยเลยนะครับผมนี่ ดูรอบๆคันไปก่อนชิวๆไปแล้วค่อยไปแต่งนี่ รถก็จะประมาณนี้นะผมเมื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไป แต่งกันเลยนะผมนี่รอบนี้ผมก็มากับ อ่าบริการนะครับนี่ถือปืนกระบอกโตมาเลยนี่โอ้โห ไม่รู้จะถือทำไมกระบอกโตนะมาเราไปแต่งกันเลยนะผม นี่นะครับ รถเดิมๆโอ้เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน บริการเก็บปืนเออ นี่นะครับสภาพของรถเดิมๆนะครับที่เสกมาเมื่อตะกี้นี้นะครับ ทรงก่อนแต่งก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราจะลองเอาไปแต่งดูซิว่ามันจะเปลี่ยนไปมากน้อยสักแค่ไหนนะผม เอ้ย อาร์ สามสี่ ก็ได้ทำการเข้ามาในโรงแต่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะดูของแต่งเลยมีกี่อย่างนะผม ของแต่งทั้งหมดจะมีอยู่สิบเจ็ดอย่างนะถือว่าเยอะ นะครับถือว่าเยอะไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปนะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่านะนั่นก็คือ armor แน่นอนครับเกราะรถใส่ไป เบรกใส่ไป อันนี้ก็จะเป็น bumper หน้าก็โอ้โห แบบไหนดีวะไม่สวยทุกอันเลยวะ อือฮึ ผมว่าอันที่สองมันดูใหญ่กว่าอันที่สามนะ ผมเอาใส่ที่สองไปดีกว่านี่ bumper หลัง หลังมันต่างกันไหมวะ เดี๋ยวผมจะใส่ที่สองแล้วกันเนาะให้มันคู่กับข้างหน้าแล้วก็เป็น engine ตีไป ท่อเหรออันนี้ท่อคู่อันนี้ท่อเดี่ยวใส่ท่อเดี่ยวไป ฝากระโปรงเป็นคาร์บอนไม่ใส่ แรไม่ใส่ อันนี้เป็นไฟหน้าใส่ไปก่อนไฟใต้ท้องรถไม่ใส่ดีกว่าเนาะมันไม่จำเป็น ความสวยงามเฉยๆป้ายทะเบียนดำอยู่แล้ว สีหลักกับสีรองเดี๋ยวเราจะดูสีหลักกันก่อนครับ รถที่เราจะแต่งในวันนี้อาจจะเป็นสีอะไรดีเอ่ยสีอะไรดีสีอะไรดี สี สีอะไรดีวะ เอ้ย รอบนี้สีเหลืองไป แม็กเอ้ยไม่ใช่แม็กเลย อาร์ สามสี่ สีเหลืองไป จะได้ไม่ต้องเหมือนชาวบ้านเขาหน่อย และอันนี้สีที่สองเปลี่ยนอะไรวะ เปลี่ยน โอ้โห เปลี่ยนเบาะ สีเปลี่ยนเบาะใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราจะจัดเป็นสีขาวไปเลย นี่นี่นี่ แล้วก็ อ่า ด้านข้าง เขาเรียกว่าอะไรวะ เออ ช่างมันละกันนะ เออ เราก็แต่งไปก่อน อันที่ อันไหนสวยวะ อันที่สองหรือสามดี อันที่สามไป สปอยเลอร์ สปอยเลอร์แบบเมื่อแข่ง เราก็ต้องจัดอยู่แล้ว แล้วก็เป็น เกี่ยวกับเครื่องนี่แหละใส่ไว้ก่อน อันนี้ก็ไนโตร นี้ยาง ผมว่าถ้าเราเปลี่ยนยางเนี่ยมันก็จะดูแบบ ไม่ใช่ยางดิเป็นแม็กนะครับ มันเปลี่ยนแม็ก ถ้าเราเปลี่ยนแม็กเนี่ยมันก็ดูแบบ ดูไม่ใช่แบบ อาร์ สามสี่ นะแต่ทรงมันใช่แล้วผมขอเปลี่ยนแล้วกันนะ เออ เรื่องมากจริงๆเลยเรา เฮ้ย อันนี้ก็เข้าอยู่นะ เอานี้แล้วกัน เพื่อมันเป็นการเลือกมาก แล้วก็สีล้อ ตรงกลางเหรอ เอาเป็นสีดำไป ดำ อันนี้ก็จะเป็นลายยางก็ใส่ไป ก็ต้องมีสโมกเป็นสีเหลือง แล้วก็กระจกดำไป นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อาร์ สามสี่ ของเรา ดูเหมือนว่าที่ผมแต่งมานี่น่าจะไม่มีโหลดเตี้ยมั้ง อ๋อเดี๋ยวมันมันมันฟ้ามันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อ่ะ ฮ่าฮ่าท้องฟ้าแจ่มใส เรารอแล้วมาแต่งเลย เอาแล้วมาแต่งอะไรแล้วมาดูเออ ออกมาดูรถกันหน่อยนะครับ นี่ รอบนี้จะเป็นเอ่อ อาร์ สามสิบสี่ สีเหลืองนะครับ สีเป็นช่างแบบ แสบกว่าพระอาทิตย์เหลือเอาเอาเอา พวกคุณจะมีบริการไหมดีไหมเนี่ย ดูรอบๆคันไปก่อนนะ เป็นการรีวิวรถที่แบบ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ เขาจะมีทำการอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย คู่แข่ง อาร์ สามสี่ ป่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหลบให้เขาก่อน หลบให้เขาอ๋อเขาจะจอดเขาจะจอด หลบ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  คู่แข่ง อาร์ สามสี่ ป่ะวะ โอ้ยแว่น มึงโชว์รวยเหรอฮะ เออ บริการจริงมัน สามศพ นี่นะ เรามาสนใจที่รถของเราต่อนะ พี อาร์ สามสิบสี่ สีเหลืองนะครับ ของแต่งก็ไม่กี่อย่างนะครับ บัมเปอร์หน้า บัมเปอร์หลังนะครับ ส่วน โอ้ย ผมว่าผมปล่อยดีกว่า ผมปล่อยเขาไปดีกว่า ไป ไปไหนก็ไปไป อย่าขึ้นรถกูแล้วกัน มา ปล่อยให้เขารอตรงนี้ไปนะเราจะมารีวิวรถกันต่อนะครับแม็กเนี่ยก็เป็นแม็กแบบ เออแพงสุดเลยครับเนี่ยจะข้างในจะเป็นเอ่อไอ้กันการเนี่ยจะเป็นคาร์บอนแล้วรอบนอกจะเป็นแบบโครเมียมนะครับถือว่าสวยงามอีกแบบ บัมเปอร์หน้าเนี่ยแบบใหญ่อลังการนะครับมีแบบหลายๆช่องดี แหมดูไกลๆก็สวยเหมือนกันนี่หว่ามา ไหนๆเราก็แบบแต่งอะไรเสร็จไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะลองไป test ความเร็วเลยดีกว่านะว่ามันจะแรงสักเท่าไหร่นะครับเออแล้วก็ทำการ warp ไปที่สนามเลย แล้วกูก็ติดดาวโอ้โหติดดาวอยู่นั่นแหละ ไม่เป็นไรนะปล่อยให้มันติดดาวไปเราจะมารีวิวรถต่อนะเดี๋ยวผมขอเรียกสนามมาแป๊บหนึ่งนะผม ตอนนี้สนามก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามาแค่สนามนะมาพร้อมตำรวจด้วย ปล่อยเขาไปนะเขาจะมาจับผมก็ปล่อยเขาไปแล้วไอ้เครื่องบินลำนี้ จะเอาไง ไปก่อนแล้วกัน นี่ เหินฟ้าไปอุ้ยเลยปะเนี่ย เกือบเลย นี่เราจะลองขี่ไปเทสดูนะครับตำรวจเขาไม่ตามนะครับดูทรงแล้วน่าจะไม่ตามแล้วจะตามมาอีกเหรอ ไอ้บ้าเอ๋ย ความเร็วอาจจะตัน ร้อยแปดไม่ได้นะเพราะเรายังไม่ได้แช่นะเราต้องลองแช่ดูนะครับว่ามันจะตันที่เท่าไหร่ มา ถึงจุดสตาร์ทละ ลารอบนี้จะเรียกบริการมานั่งเป็นเพื่อนแก้เหงานะผมนี่ขึ้นมาเลยน้อง ไหนดูหน้าดิ ลงไปเถอะ <laughs> ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเราจะออกตัวภายในสาม สองหนึ่งไป ไม่ได้เบิร์นยางด้วยออกมาก่อน ยาวๆไป เกียร์ห้า ร้อยแปด เกียร์หกละ ร้อยเก้าไป สองร้อยไป โอ้ยเกียร์เจ็ดแล้ว กำลังไหลกำลังไหล กำลังไหลกำลังไหล หรือว่ามันตันที่ร้อยเก้าสี่วะ บ้านะ มันไม่น่าจะตันที่ร้อยเก้าสี่เอ้ยนี่ไงร้อยเก้าห้ามาละ ยาวยาวบอกเลยว่ายาว เดี๋ยวเราจะนั่ง <laughs> ไม่เราจะเปลี่ยนไปมุมมองคนขับข้างในดูนะครับนี่ มันไม่เห็นไม้นะก็ต้องขออภัยด้วยแต่เพื่อที่จะได้เห็นแบบ ทั่วรถทั้งคันแล้วก็จกมันเป็นอะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้ยช่างมันเถอะนี่นะครับเรามากับบริการของเรานั่งซึ่งนั่งนิ่งมากไม่มีผลอะไรเลยใดทั้งสิ้นนะครับ ไม่มือไม่รู้สึกเลยนะว่าเรากำลังจะพาเขาไปตายนะผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ ยังร้อยเก้าห้าอยู่นะครับยังไม่สองร้อยนะครับผม ดูเหมือนว่าผมจะต้องทำการบูสต์อะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป ให้ถึงอ่าสุดทางก่อนอ่าเราจะไปให้สุดทางก่อนถึงเราจะบูสต์ได้นะผม ไปขี่ดูต้นมะพงต้นมะพร้าวริมแม่น้ำเลยริมทะเล รอไปก่อนนะไม่กว่าจะถึงนะครับ มันก็ ไม่เร็วเท่ากับรถที่ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้นะจะเป็นอะไรนะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ กับ เอส พัน นะมันก็ไม่ได้แรงเท่า พวกมอไซค์นะผมแต่อันนี้มันเป็นโมเดลของรถสำหรับใครที่แบบชื่นชอบพวก The Fast อะไรพวกนี้นะผม แต่เราจะเอ่อเร่ง speed คลิปไปให้ถึง เอ่อสุดสนามก่อนนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม อ่าฮ่ารู้เรื่องนะครับรถตันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะเดี๋ยวเราจะทำการ boost ทุกอย่างที่เราจะสามารถทำให้รถไฟนี้มันวิ่งได้นะผมเราจะมาเริ่มจากเมนูนี้ก่อนเลยเมนูที่หนึ่งนะครับใส่ไป speed boost ใส่ไปให้สุดนะครับใส่ไปให้สุด อยากรู้ที่ว่าไอ้คันนี้มันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่นะผม ใส่ไปให้สุด เดี๋ยวผมจะทำการลองปรับทุกอย่างให้ตันในเมนูแรกดูนะผม เดี๋ยวผมจะทำการ mark ไว้ก่อน ประมาณนี้อ่า เดี๋ยวเราจะลอง test ในเมนูแรกนะครับถ้า ผมไม่รู้นะว่ามันตันเท่าไหร่แต่ผมขอไปปรับเอ่อให้ max speed ในเมนูที่สองนะครับมัน ตันสักหนึ่งหมื่นดูนะผมเผื่อว่าเมนูแรกมันอาจจะตันแค่ประมาณห้าร้อยสี่สิบนะครับผม ปรับสักหนึ่งหมื่นไป หนึ่งหมื่นนะประมาณนี้นะ เบิร์นยากกันไหม โอ้ตุ๊ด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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอบมาแล้วเราจะออกตัวภายในสามสองหนึ่ง เลี้ยวนะครับ แปดร้อยแปดโอ้โหนี่ดิไม่ถึงจะบอกว่าแรงจริงไปหนึ่งพันไหมหนึ่งพันไหมเกียร์หกเกียร์หกหนึ่งพันไหม เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วผมว่าไหลถึงหนึ่งพันได้เลยเนี่ย ไป ผมต้องคุมรถให้มันอยู่ตรงกลางเลนนะครับไม่งั้นมันจะชนแล้วเสียความเร็วไปเว้ย เหมือนจะตันอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะผมไม่หนึ่งพันนะครับ อ่ะเอาให้สุดไป เอาให้มันเหินลงน้ำไป ไปโอ้โหหมุน อ่าโอ้ย เมื่อกี้ผมปรับในเมนูแรกทั้งหมดแล้วมันจะตันอยู่ที่ รอเก้าร้อยเท่าไหร่ว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะผมเดี๋ยวผมจะลองปรับในเมนูที่สองดูนะครับ นี่เลยไปที่ เราไปที่นี้ปึ๊บแล้วก็ไปปรับ อันนี้ก่อน เมนู custom แล้วก็ไปปรับแรงม้านี่ผมจะปรับทุกตัวเป็นหนึ่งพันนะผม อันนี้มันหนึ่งร้อยนี่หว่า เฮ้ย เออปึ๊บ ปรับเป็นหนึ่งพัน มา ดูซิว่ารอบนี้มันจะไปถึงหนึ่งพันหรือเปล่านะผม ถ้าถึงหนึ่งพันคลิปนี้อาจจะจบแบบสวยงามก็ได้แต่ขอเปลี่ยน อ่า เวลาสักแป๊บหนึ่งมันจะเย็นกันไปละ นี่เก้าโมง มา ออกตัวเลยดีกว่าเนาะเออไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะออกตัวภายในสาม สอง หนึ่ง โอ้โห โอ้โห เกียร์สามห้าร้อยกว่าแล้ว ผมว่ามีสิทธิ์ถึงหนึ่งพัน อุ้ย นี่ไงพันละหนึ่งพันละหนึ่งพันสอง โคตรโอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้หน้าจมพื้นเอา แรงเกินไปหน้าจมพื้นเลย เราอย่าไปหยุดต่อนะเราไปได้สุดเราต้องไปให้สุดกว่านี้นะครับ ไป ยาวๆไปเอาให้หน้ามันจมดินไปเลย นั่นแหละจะสุดแล้ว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  จะเหินแล้วหน้าจมดินไปจมไปครึ่งล้อแล้วไปจะเอา ก็สรุปแล้วว่าเจ้ารถ r สามสี่ ที่ผมได้ลง mod มาเนี่ยคือความเร็วมันก็ อยู่ที่เท่าไหร่ผมมองไม่ทันนะเดี๋ยวผมจะทำการแปะความเร็วที่มัน ทำได้หลังจากที่ผมไป test สนามตรงนู้นนะผมแปะไว้ตรงกลางหน้าจอเลย อ่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นความเร็วของมันแล้วนะผมถ้ารถคันนี้ไม่ถ้าแบบมันไม่จมดินนะถ้าหน้ามันไม่จมดินเนี่ยผมว่านะ ไปประมาณ สองพัน ได้นะแต่เสียดายที่ว่ามันจมดินแล้วพอมันจมดินปุ๊บก็นั่นแหละ เป็นไปตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะครับก็คือมัน กระแทกพื้นแล้วก็กระโดดนะครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิป GTA V Offline ในคลิปนี้ในการรีวิวรถ r สามสี่ นะครับผมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมเออพูดที่ไหนแล้ววะเออ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโดยการกดไลค์นะครับให้ถึงสิบไลค์นะผมขอแค่สิบไลค์พอไม่เยอะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วกันนะผมจะได้ไปหารถมารีวิวเนาะในปีใหม่นี้ผมพยายามจะทำคลิปรีวิวรถนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับผม เดี๋ยวจบไปเลยแล้วกันนะสำหรับเจ้า r สามสี่ คันนี้นะครับผมสีเหลืองแป๊ดแปะอ้าว